มีคนหนึ่งที่มาจากประเทศเวียดนาม เวียดนามมดไผ่บะบุนดำเผาหูดังหูเด โอ้พูดได้แต่ภาษาเวียดนามครับจะมาขอตัดผมทรงองค์ชาย14เนาะ ครับทรงองค์ชาย14คือราชบุตรแมนจู ราชบุตรแมนจูองค์ชาย14เขาจะตัดอย่างนี้นะครับเนี่ย ผมจะขึ้นจากอันนี้ผมยังไม่ตัดผมขึ้นให้ดูก่อนผมยังไม่ตัด องค์ชาย14ครับราชบุตรแมนจู แต่ว่าอายุเท่าไหร่แล้วครับ
2 ปี
12 ปีแต่อยากดูหนังเรื่องราชบุตรแมนจูมากดูนะครับ เขาจะตัดอย่างนี้นะครับราชบุตรแมนจู องค์ชาย14ครับเราจะแบ่งผมจากกึ่งกลางหูเนี่ยครับเป็นแบบ นี่ ทรงองค์ชาย14นี่ครับเขาชอบมากเลยเด็กคนนี้ องค์ชาย14เขาเรียกราชบุตรแมนจูเนาะ ใช่ไหม
ต่อรหัสอะไร
เป็นทรงหนังจีน นี่ราชบุตรแมนจู ดูนะครับ
ต่อรหัสอะไร
ทรงนี้ชื่อทรง ราชบุตรแมนจู สูสีไทเฮาเนาะ ราชบุตรแมนจูสูสีไทเฮาเล่นดูหนังจีนมากไปหน่อย ครับเลยจะมาตัดทรงราชบุตรแมนจู ครับผมทำให้ดูเลยครับเนี่ยอย่างสวยเลย นี่ราชบุตรแมนจู ทรงนี้ชื่อทรงราชบุตรแมนจูองค์ชาย14ฮ่องเต้เสด็จแล้วใช่ไหมครับองค์ชาย14ครับนี่ผมทำให้ดูอย่างชัดเลยคนนี้เขาต้องการตัดแบบนี้จริงๆครับเนี่ย องค์ชาย14นี่ดูหน้าตาเขา โอ้โหสวยจริงๆเลยนะครับเนี่ย องค์ชาย14เขาจะตัดแบบนี้เลยครับ วิธีขึ้นองค์ชาย14ผมจะขึ้นให้ดูว่า เนื้อริมใบหูเนี่ยเป็นแบบครับเนี่ยเราลากปัตเตอร์เลียนไปเลยปื๊ด นี่ลากไปกึ่งกลางหัว แล้วก็หันเก้าอี้มาดูชัดๆเลยนะครับเนี่ย ดูหน้าตาชอบไหมยิ้มยิ้มสักหน่อยโอ้โหจมูกราชบุตรแมนจู ชอบมากเลยครับอันนี้ชื่อทรงราชบุตรแมนจู นี่เราก็ดูเลยครับว่าตรงหูเนี่ยสองหูต้องสองข้างมันเท่ากัน ครับ คือทรงนี้เป็นทรงราชบุตรแมนจูฮ่องเต้เสด็จแล้ว สูสีไทยเฮา ว่ะเนาะ ครับนี่ครับผมเขาตัดอย่างนี้ครับทรงองค์ชาย14ครับเนี่ย ตรงนี้ เราต้องทำให้ได้ขอบพอดีระหว่างกึ่งหู หูฝั่งนี้เนี่ย ทำมาทางนี้ นี่องค์ชาย14นี่เขาเรียก เป็นหนังที่แสดงมานานแล้วแหละ เรื่องราชบุตรแมนโจ น้องๆกับชอลิเฮียงแหละครับคนนี้เนาะ นี่ดูนะครับโอ้โหหล่อมากเลยราชบุตรแมนโจเสด็จแล้ว ชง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 ชังชงชิงชิงชิงชังชงชงชงนี่ครับเสียงนักดนตรีของราชบุตรแมนโจเรามาดูภาพด้านหลังนะครับนี่ ด้านหลังของราชบุตรแมนโจผมมันยังไม่ยาว เขาก็จะเอาไว้อย่างนี้แหละ ครับ นี่ครับ ทรงราชบุตรแมนโจดูนะครับ อันนี้เป็นเด็กอยู่ป.2 หรือป.5 ครับนี่
ป.6 ครับ
ป.6 นะครับเล่นละครเรื่อง สูสีไทยเฮาฮ่องเต้เสด็จแล้วราชบุตรแมนโจ
ตามพี่ไหมด้วย
อจุดอ้อนกันงาช่างหล่อครับติดตามได้เลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับสวัสดีครับ ทรงซามูไรญี่ปุ่นนะครับทรงซามูไรญี่ปุ่นนี้